วันที่ สิบเอ็ด สิงหานี้ Mini Bear เปิดสาขาใหม่เอาใจชาวอมตะสุดๆใครมาซื้อหน้าร้านเอาโปรนี้ไปเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเป็นชานมที่ชาวบางแสนยกให้เป็นที่สุดต้องห้ามพลาดที่จะมาลองพร้อมก็เปิดตัวเมนูใหม่ช็อกโกแลตคิทแคทปั่นครีมชีสเป็นเมนูที่เอาใจสายโกโก้ที่แบบเข้มข้นสุดๆ
สุด เป็น พร้อม
เป็นเมนูที่วัตถุดิบหลักเป็นคิทแคท spread ปั่นมากับผงโกโก้ที่ใส่ให้กันแบบไม่ยั้ง นี่ยังไม่หมดนะเขายังมีซอสช็อกโกแลตและช็อกโกแลต chunk และข้าวปั่นให้ละเอียดยิบเนื้อเนียน นี่ยังไม่จบนะเขายังใส่ chunk ให้อีกรอบนึง เทลงแก้วที่ด้านข้างปั่นมาด้วยคิทแคท spread อีก เพิ่มความละมุนด้วยครีมชีสที่แสนนัวแสนละมุน และด้านบนก็ top มาด้วย crunchy แสนกรุบกรับ เป็นแก้วที่เข้มข้นไม่เสียชื่อ Mini Bear จริงๆ น้องคือหอมอร่อยโกโก้จัดเต็ม ตัวครีมชีสก็ส่งตัวน้ำได้อร่อยสุดๆ ใครที่ชอบกินโกโก้ไม่ต้องลังเลเลยต้องรีบมา บอกเลยนะว่าจะทำให้ร้านโกโก้ในดวงใจสั่นคลอนกันแน่ๆ และสำหรับชาวอมตะที่ยังไม่รู้จักร้าน Mini Bear เขาเป็นร้านชานมที่ชาวบางแสนหลายคนเทใจให้ จุดเด่นของเขาคือตัวไข่มุกไข่ปลาที่เม็ดเล็กเหนียวนุ่มหนึบตัวชาก็คืออร่อยเลยเหมือนได้ไปกินที่ไต้หวัน และที่เด็ดของเขาเลยคือตัวครีมชีสที่แสนจะนวลละมุน เป็นรสชาติที่ใครได้ลองแล้วจะหลงแบบหัวปักหัวปั๊ม และถ้าตามมาแล้วไม่รู้จะกินอะไรดีเราแนะนำเป็นเมนู signature เป็นชานม Mini Bear เหมือนแก้วที่พี่นัทกินอยู่ นอกจากนี้เขายังมีเมนูชานมชาใสให้เลือกกินแบบมากมาย แต่ละเมนูก็รสชาติดีกินกันซ้ำๆได้เลยแบบไม่เบื่อ และถ้าใครเป็นสายกาแฟที่นี่เขาก็มี รสชาติก็ดีเลยหอมกาแฟแบบเข้มข้น ณ ตอนนี้เรายกให้เป็นร้านชานมในดวงใจที่ไม่มีใครสามารถมาต้านได้ และตอนนี้เขามีโปรเปิดสาขาใหม่ที่แจ๊สวิลเลจอมตะชลบุรี เป็นโปร สาม วันแรกที่เปิดร้าน ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ ซื้อเมนูใดก็ได้ หนึ่ง แก้วแถมฟรีนมสดน้ำตาลแดงไข่มุก Mini Bear ไปเลย อันนี้เป็นเมนู signature นะ ก็ได้กันไปแบบฟรีๆ ย้ำอีกครั้งนะร้านเขาตั้งอยู่ในศูนย์การค้าแจ๊สวิลเลจ สังเกตกันง่ายๆหลังร้าน เค เอฟ ซี และสุกี้ตี๋น้อย เปิดทุกวันเลยตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สาม ทุ่ม เห็นร้านน่ารักน่ารักก็พุ่งตรงเข้ามาเลย ไหนๆก็มาบอกพิกัดร้านชานมแสนอร่อยโปรโมชั่นเด็ดๆกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนและตามมากินกัน